สภาพอากาศที่ร้อนจัดต่อเนื่องในช่วง 2 สัปดาห์ก็ทำให้ฝูงลิงที่อาศัยอยู่บริเวณเขาน้อยและเขาตังกวนอำเภอเมืองสงขลาต้องอาศัยหลบร้อนจากเงาไม้ที่ไม่ได้มีอยู่มากนักนะครับหลังจากที่เทศบาลนครสงขลาได้ทำการตัดแต่งกิ่งไม้ก็ทำให้ร่มเงาบางส่วนนั้นหายไปครับนอกจากนั้นอ่างใส่น้ำรวมไปถึงอ่างน้ำที่เคยมีฝูงลิงไปดื่มกินเนี่ยแล้วก็เล่นคลายความร้อนก็ไม่มีน้ำให้เล่นด้วยครับทำให้ฝูงลิงบริเวณนั้นได้รับความเดือดร้อนไม่แพ้กับคนขณะเดียวกันก็ยังพบว่าอากาศที่ร้อนก็ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปซื้ออาหารให้กับฝูงลิงลดน้อยลงไปด้วยครับก็ทำให้ลิงเหล่านี้เนี่ยกำลังประสบปัญหาขาดทั้งน้ำแล้วก็ขาดทั้งอาหารในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่ฉีดน้ำรอบบริเวณสวนสัตว์นะคะเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื่นลดความร้อนหลังจากอุณหภูมิในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ 36-40 องศาเซลเซียสค่ะผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่าตอนนี้ต้องใช้รถฉีดน้ำเนี่ย2คันรอบสวนสัตว์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นลดอุณหภูมิรวมถึงลดปริมาณฝุ่นด้วยนะคะจะฉีดแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมประมาณวันละ4รอบแบ่งเป็นรอบเช้า2รอบรอบบ่ายอีก2รอบรวมถึงมีการปล่อยน้ำตามจุดต่างๆเพื่อลดความร้อนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยค่ะ
ในช่วงนี้นะครับมีอุณหภูมิสูงเกือบ 40 องศาในแต่ละวันนะครับสวนสัตว์เชียงใหม่เราก็มีการจัดเตรียมรถ น้ำนะครับแล้วก็พ่นให้ความชุ่มชื้นในพื้นที่ตลอดจนถึงเนี่ยให้คลายความร้อนในส่วนแสดงสัตว์ต่างๆด้วยครับ
แน่นอนนะครับอากาศที่ร้อนแบบนี้แหล่งท่องเที่ยวทางน้ำก็ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างที่หาดคำสมบูรณ์ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับพบว่ามีนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำกันที่หาดเป็นจำนวนมากเพราะว่าอากาศในตอนกลางวันค่อนข้างจะร้อนนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 38 องศาเซลเซียสประกอบกับช่วงที่เด็กๆปิดภาคเรียนกันด้วยซึ่งผู้ประกอบการก็นำเครื่องเล่นทางน้ำไปให้บริการนะครับอย่างเจ็ตสกีคายักบานาน่าโบ๊ทแล้วก็ห่วงยางเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ได้เป็นอย่างดีครับหาดคำสมบูรณ์ที่ชื่อว่าเป็นทะเลของอีสานนะครับพบว่าเพราะว่ามีทัศนียภาพที่สวยงามคล้ายๆกับทะเลจริงๆครับ